14 พฤษภาคมนี้เลือกตั้งนะครับแขเข้ามาแล้วสำนักกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายโดยที่โรงแรม BP สมิลาบีชอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลานำโดยนางพะเยียสิริโชติผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้สนับสนุนผู้สมัครผู้สนใจและบุคคลผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งจากพรรคการเมืองต่างๆเข้าร่วมรับฟังโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้สนับสนุนและบุคคลผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายวิธีปฏิบัติในการเลือกตั้งสสรวมทั้งเพื่อสร้างจิตสำนึกแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้สนับสนุนและประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ตระหนักถึงหลักการแข่งขันในระบอบประชาธิปไตยโดยรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้อภัยและผลเสียของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงลดการร้องคัดค้านและการกระทำผิดกฎหมายนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังได้ทำคู่มือ ดำเนินโครงการให้ความรู้เท่าทันในการทำผิดทางการเมืองในว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยมีสาระสำคัญคือวิธีการหาเสียงเลือกตั้งลักษณะต้องห้ามนะครับในการหาเสียงการหาเสียงการทำประกาศแผ่นป้ายการหาเสียงท่านความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งแอปพลิเคชันช่องทางการติดต่อกกต.ทางนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบ กติกาต่างๆมากขึ้นเพื่อการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและการชอบโดยกฎหมายไปความเสี่ยงพอกกต.สงขลากันเลยครับ
เป็นการจัดการกิจกรรมในการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์นะคะซึ่งจะให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายระเบียบวิธีปฏิบัติต่างๆในการเลือกตั้งนะคะในการหาเสียงว่าอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้แล้วก็ในเรื่องของการยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะว่าจะต้องจัดทำอย่างไร ซึ่งผู้สมัครเองเนี่ยเมื่อสิ้นสุดในวันเลือกตั้งนะคะต้องยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายดังกล่าวภายใน 90 วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งค่ะการหาเสียงก็เน้นย้ำไปแล้วว่าให้พึงระมัดระวังอะไรที่สุ่มเสี่ยงไม่ชัดเจนอย่าทำเพราะว่ามันจะนำไปสู่เหตุแห่งการร้องคัดค้านการเลือกตั้งนะคะแล้วก็โทษอัตราสูงทีเดียวก็อยากให้หาเสียงกันด้วยผลงานหาเสียงกันด้วยนโยบายที่ดีในเรื่องสมานฉันท์ก็คือให้ผู้สมัครเนี่ยแข่งขันกันด้วยเรียกว่าสิ่งที่ข้อกฎหมายกำหนดไว้นะคะถ้าแพ้ก็รู้จักแพ้ชนะก็ชนะแต่ชนะกันด้วยการแข่งขันที่บริสุทธิ์ยุติธรรมค่ะแล้วก็เป็นมิตรกันทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งค่ะ
นะครับ